เข้ากับต้นไม้นะครับ นี่นะครับ แบนแต๊ดแต๋เลยนะครับ หัวกระสุนฝังเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ น่าจะเข้าสองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งเข้านี่ นี่ครับผม วันนี้นะครับ ก็พามายิงกระรอกนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้ครับที่เรายิงเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มาถ่ายคลิปไม่ทันนะครับ เข้ามาก็เจอกระรอกเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ยิงตรงนี้ครับ ตรงเส้นเล็งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงที่เป็นรอยต้นไม้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยิงตรงนี้นะครับ เมื่อวานก็เข้ามายิงนะครับ เมื่อวานเข้ามายิงได้สี่ห้าตัวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เนี่ยคือระยะที่เรายิงนะครับ ก็กลับมาติดกล้องแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่า <laughs> นี่ครับ เวลายิงมันสะดวกกว่านะครับ นี่ครับ ดูครับ กลับมาติดกล้องเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับ ระยะที่เรายิงนะครับ นะครับ กล้วยก็ไม่ไกลนะครับ นะครับ กล้วยเหลืองๆ อยู่ปลายกระบอกปืนนะครับ ก็ถ้าเล็งผ่านกล้องก็ประมาณ 15 เมตร เมื่อกี้ก็ยิงกระรอกไปแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่กล้องของเราใสแจ๋วนะครับ ใช้งานมา 2 ปีแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ใช้งานมา 2 ปีก็ยังไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โอเค ยิงแม่นนะครับ ดูครับ รอยที่ยิงนะครับ รอยต้นไม้นะครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยนะครับ นะครับ ข้างล่างนี่ครับ ตรงเส้นเล็งเนี่ยครับ เมื่อกี้ยิงไปหนึ่งนัดเรียบร้อยนะครับ กระรอก นี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง 4 โมงครึ่ง เกือบ 5 โมงนะครับ 4 โมง 4 โมงครึ่งกับ 5 โมงนะครับ นี่ครับ ก็หมายเราก็จะประมาณนี้นะครับผม พามานั่งซุ่มยิงกระรอกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเริ่มค่ำ กระรอกก็เข้าดีนะครับ กล้วยที่ผมมาตั้งไว้ทั้งเครือนะครับ เกือบจะหมดแล้วนะครับ ไม่ถึง 6 วันนะครับ นี่ครับ นู่นครับ อยู่ปลายกระบอกปืนครับ กล้วย จะซูมให้ดูนะครับ นู่นกล้วยของเราเหลืองๆนะครับ ถ้าเล็งผ่านกล้องก็จะเห็นชัดเลยนะครับ นี่ครับ กล้องของเรา ก็มานั่งยิงอย่างนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูรอยกระสุนที่ยิงนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ให้เห็นตัวกระรอกนะครับ เดี๋ยวเกิดดราม่านะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยนะครับผม เนี่ยครับ ตรงที่เรายิงเมื่อกี้นะครับ ยังไม่ได้ติดสโคปนะครับ ถ้าติดสโคปเดี๋ยวจะได้ดูง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ผ่านกล้องมือถือก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ กล้องมือถือนะครับ ก็ดูๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เส้นเล็งก็ประมาณนี้ ระยะนี้ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนั่งซุ่มอีกสักพักหนึ่งนะครับ เผื่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวถ้ามาเราก็จะบอกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแผลที่เรายิงนะครับว่าโดนตรงไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนั่งซุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็มีนกขอดนะครับ เข้ามากินกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล็งผ่านกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตัวปืนของเรา เนี่ยครับ ก็นั่งซุ่มมาสักระยะแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวจะใช้กล้องนะครับ เล็งให้ดูนะครับ ดูนกปรอด พวกนกขอดนะครับ เนี่ยครับ เข้ามากินกล้วย นู่นครับ ระยะเหลืองๆนะครับ ไกลๆนะครับ นี่ครับ ตรงเส้นเล็งของเรานะครับ นี่ครับ นกขอด นกปรอดนะครับ เข้ามากินนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เข้ามากินครับ จะให้ดูนะครับ ก็ดูยากนะครับ ผ่านกล้องมือถือต้องมีสโคปนะครับ ต้องติดสโคปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงเส้นเล็งนะครับ นี่ถ้ายิงก็ไม่เหลือนะครับ ระยะนี้นะครับ แต่ว่าไม่คุ้มนะครับ ตัวเล็กเกินไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดูครับ เข้ามากิน นี่ครับ เข้ามากินกล้วยที่เรามาล่อไว้นะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ตรงเส้นเล็งนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระยะทำการของเราไม่ไกลมาก 15 เมตรได้ เดี๋ยวก็นั่งรอดูกระรอกนะครับ เผื่อมีกระรอกเข้านะครับ ก็มีนกเข้าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ กระรอกจะได้ไม่ตกใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งดูนกนะครับ นู่นครับ กล้วยของเราครับ อยู่ปลายกระบอกปืนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เริ่มค่ำแล้วครับ เริ่มค่ำแล้ว บรรยากาศฝนก็จะตกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ออกไปนะครับ ก็ได้กระรอกมาตัวหนึ่งนะครับ ได้กระรอกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็นั่งรออีกสักนิดก็ได้นะครับ เผื่อมีอะไรเข้านะครับ นี่ครับ นั่งรออีกสักแป๊บหนึ่ง เผื่อมีกระรอกเข้ามาสักตัวนะครับ ได้สักตัว แต่ก็ไม่น่าจะเข้าแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับ กล้วยของเราก็อยู่ตรงนู้น ถ้าซูมไปก็จะเห็นนะครับ นะครับ นี่กล้วยของเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอยกระสุนนะครับ ที่ยิงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไม่ให้เห็นตัวนะครับ เพราะว่ากระรอกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเกิดดราม่านะครับ นี่ครับ ไปครับ วันนั้นยิงได้สี่ตัวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เสียดายมากเลย เนี่ยครับ ก็เป็นไม้กอไผ่แล้วก็มีต้นไม้นี่ครับ ดูครับ นู่นรังกระรอกนะครับ สามารถไต่เข้ามากินได้หมดเลยครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ โอ้ เป็นกระรอกแดงนะครับ ขออนุญาตไม่ให้เห็นตัวนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวให้ดูกล้วยที่มันเข้ามากินนะครับ เนี่ยครับ ผมล่อไว้ทั้งเครือเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งเครือ กระรอกก็ตกอยู่ข้างๆนะครับ ให้ดูเมื่อกี้ รอยที่ยิงนะครับ โอ้ ที่เดิมเลยนะครับ ที่ผมยิงนะครับ เนี่ยครับ ก็มีหลายนัด เนี่ยครับ อย่างตรงนี้ก็เข้าไปน่าจะสองสามนัดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เข้าไปจน โอ้โห เยอะ เยอะ อุ้ย นี่ครับ มีรอยกระสุนด้วยนะครับ ให้ดูครับ น่าจะชนกันแล้วกระสุน นี่ครับ .22 นะครับ นี่ครับ เวลาปะทะ เวลาโดนปะทะ แบนเลยนะครับ ปะทะเข้ากับต้นไม้นะครับ นี่นะครับ แบนแต๊ดแต๋เลยนะครับ หัวกระสุนฝังเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ น่าจะเข้าสองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งเข้านี่ แล้วก็ ตรงนี้นี่ครับ นี่ครับ นัดหนึ่งเข้าเต็มเลยครับ เนี่ยครับ มีแต่รอยที่ยิงนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ยิง ตรงนี้ก็ยิงนะครับ เนี่ยครับ ดอกกระสุนถากไป เข้านี่นะครับ ทะลุนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยครับ ยิงพรุนหมดแล้วต้นนี้ครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ นู่น ตรงนี้ผมก็ยิงนะครับ เมื่อวาน นี่ อีกรอยหนึ่ง เพราะว่ามันมากิ่งเกาะตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ยิง นี่ครับ ตรงนี้ก็ยิง ได้หลายตัวแล้วครับ นี่ครับ ก็ เท่าที่ผมเห็นก็เป็นกระรอกแดงนะครับ ตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับวันนี้ หมายของเราก็ระยะยิงก็ไม่ไกล นู่นครับ 15 เมตร ติดกล้อง ดูครับ ฝนก็จะตกนะครับ ครึ้ม ก็จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกระแตก่อนนะครับ เก็บกระรอก เดี๋ยวผมจะให้ดูเลือดนะครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อย ผมเก็บไปแล้วนะครับ กระรอก ได้จริงๆ นะครับ แต่ขออนุญาตไม่เห็นตัวนะครับ เนี่ยครับ เลือดเลยนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเกิดดราม่าอีกนะครับ ก็จะเก็บไปเลยนะครับ ได้กระรอกตัวหนึ่ง เรียบร้อย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องบ่าวลาวใต้อีสานอินดี้ด้วยนะครับ นี่ครับ หมายที่เรามายิง เดี๋ยวว่างๆ ผมจะติดสโคปให้ดูนะครับ เวลามันเข้ามากินนะครับ นี่ครับ ดูครับ ฝั่งนู้นก็รอยยิงนะครับ ทั้งต้นเลย เข้าตรงนี้ หมายนี้เข้าดีมากนะครับ ถ้าจะมายิงนะครับ ก็คือนานๆ ผมมายิงทีนะครับ 2-3 วันมายิงครั้งหนึ่งนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ยิงไปวันละตัวสองตัวนะครับ ยิงไปทำกินนะครับ ก็งดดราม่านะครับ นี่ครับ หมายที่เรามา ก็มีอีกที่หนึ่งครับ ยังไม่พาไปนะครับ อยู่ข้างหน้าเรา ตรงนี้ก็เข้าบ่อย แต่ยังไม่เคยไปยิงนะครับ นี่ครับ นี่ ยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็โอเคครับผม ไปเลยนะครับ